ฟิลิปแนะพูลิซิชควรจะย้ายจากทาง chelsea ไปรุ่งเรืองกับทาง Liverpool นะ อยู่ยาวเลยทีเดียวผู้สื่อข่าวดังเชื่อว่าหงแดงไร้ปัญหาต่อสัญญากับทางซาร่า ไว้ดุ้มเคลื่อนไหวแล้วหลังช็อตทะเลาะกับทางโค้ชของทีมชาติ เจ็ดเหตุผลที่หงแดง Liverpool อาจจะสยายปีกในยุโรปในปีนี้ก็เป็นได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางเควินฟิลิปตำนานดาวซัลโวทัพแมวดำยืนยันมาว่าถ้าทางคริสเตียน พูลิซิชคิดจะย้ายจากทาง chelsea หลังจบฤดูกาลนี้จริงตามที่ข่าวลือแล้วก็ Liverpool คือที่ทีมหมายเหมาะสมที่สุดแล้วของสตาร์ทีมชาติอเมริกันอย่างแท้จริง โดยยอมรับว่าผมรู้สึกแปลกใจมากเลยนะที่ได้ยินข่าวลือเรื่องการย้ายจากทาง chelsea ของทางคริสเตียน พูลิซิชหนาหูขึ้นมาเรื่อยๆจนแอบจะเชื่อไปแล้วว่าจะเกิดขึ้นจริงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยพูลิซิชนั้นเป็นนักฟุตบอลที่เก่งกาจจนน่าเหลือเชื่อสร้างชื่อเสียงมาอย่างยาวนานกับทางดอร์ทมุนด์และก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงตั้งแต่อายุยังน้อยฉะนั้นหากต้องย้ายทีมจริงๆแล้วก็ผมอยากจะเห็นเขาไปช่วยสามประสานทีม Liverpool สร้างสรรค์เกมรุกมากที่สุดเลยนะ อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับเด็กคนนี้ยังอายุน้อยอยู่เลยฉะนั้นจะพัฒนาฝีเท้าเก่งขึ้นกว่านี้ได้เยอะอีกหลายเท่าตัวอย่างแน่นอนและยิ่งพอได้ทำงานร่วมกันกับทางโค้ชที่เข้าใจในความสามารถจริงๆต้องทำผลงานได้โดดเด่นได้ทันทีอย่างแน่นอน โดยคุณเห็นแล้วดีว่าดิเอโกโจต้าฟอร์มแจ่มขนาดไหนทั้งที่ย้ายมาแบบไม่มีใครคาดหวังอะไรได้เลยด้วยซ้ำไปฉะนั้นคนเก่งระดับพูลิซิชจะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในฐานะแข้ง Liverpool ชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีกี่วันก่อนทางฟิลิปคนนี้เองนะฮะที่ประกาศออกสื่อมาว่าโรเบโต ฟิมิโนอาจจะอำลาทีม Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะโดนโจต้าแย่งตำแหน่งไปแบบถาวรและการที่เขาพูดถึงอนาคตของทางพูลิซิชแบบนี้เจ้าตัวน่าจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตำแหน่งสามประสานแดนหน้าของทางหงแดงเสียสักที ผู้สื่อข่าวชื่อดังของทาง Liverpool จะสามารถต่อสัญญากับทาง Mohamed Salah ดาวรุ่งคนสำคัญออกไปได้สำเร็จขณะที่ทางนักเตะก็พร้อมจะอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่าซาร่านั้นอาจจะย้ายออกจากทางหงแดง Liverpool หลังจากจบฤดูกาลนี้เนื่องจากต้องการความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข้งโดยมีบาร์เซโลนาและก็ Real Madrid ให้ความสนใจอยู่ณเวลานี้ ขณะที่ดาวเตะวัยเจ็ดปีรายนี้ก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงในปฏิเสธโอกาสนะฮะหากเจ้าบุญทุ่มหรือว่าราชันชุดขาวติดต่อเข้ามาในอนาคตแต่ในขณะนี้ขอมีสมาธิอยู่กับทาง Liverpool เท่านั้นได้ไหม โดยอย่างไรก็ตามล่าสุดฟาราบิซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังของอิตาเลียนระบุเลยว่า Liverpool เชื่อเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถรั้งซาร่าคนนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปได้และเตรียมเปิดการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้ในไม่ช้าก็เร็วๆนี้ โดยนอกจากนั้นยังมีรายงานเพิ่มเติมมาว่าซาร่าก็ยินดีที่จะต่อสัญญากับทางหงส์แดง Liverpool เนื่องจากมีความสุขกับสถานการณ์ของตนเองกับต้นสังกัดนั่นเองฐานี้ซาร่าที่เหลือสัญญากับทาง Liverpool ถึงปี สองพันยี่สิบสาม โดยทำไปแล้วถึง ยี่สิบห้า ประตูจากการลงสนามทั้งหมด สี่สิบ เกมรวมทุกรายการนั่นเอง หลังจากที่ทางจอร์จินโญ่ไวดุมมีช็อตทะเลาะกับทางแฟรงค์เดอะบัวแล้วนั้นล่าสุดดาวเตะทาง Liverpool ก็บอกเลยว่าตนกับทางกุนซือทีมชาติฮอลแลนด์ไม่ได้ถึงขั้นแตกหักกันโดยตนแค่ผิดหวังเล็กน้อยที่ไม่อยู่ในการเล่นต่อเท่านั้น โดยทางจินนี่ไวดุมมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์กล่าวมาว่าตนไม่ได้มีปัญหาอะไรบาดหมางกับทางแฟรงค์เดอะบัวนะเทรนเนอร์ของทีมแบบร้ายแรงหรอก หลังจากที่เขาเนี่ยออกอาการเคืองในตอนที่โดนเปลี่ยนตัวออกจากสนามในเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม จี นัดที่ทางอัศวินสีส้มชนะลัตเวียไป สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยนัดดังกล่าวไวดุมเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวกับทางดอนนี่ฟันเดอร์บีกนะฮะในช่วงนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ซึ่งเป็นตอนที่ทางฮอลแลนด์นำไปแล้ว สอง ลูก อย่างไรก็ตามมันก็มีการจับภาพได้ว่าเจ้าตัวพูดบางอย่างกับทางเดอะบัวแบบดุเดือดที่สุดเลยจะทำให้บางคนตั้งประเด็นมาว่าจะเกิดความบาดหมางกันระหว่างพวกเขาหรือไม่ โดยกองกลางจากทาง Liverpool เปิดใจมาว่าที่ผมโดนเปลี่ยนออกนั่นเหรอใช่ผมผิดหวังเล็กน้อยแต่เรานั้นไม่ควรทำให้มันเป็นประเด็นใหญ่โตมากมายไปกว่านี้ผมอยากจะอยู่ในสนามต่อไปเพราะผมรู้สึกว่าผมนั้นสามารถทำอีกลูกได้อย่างต่อเนื่องในตอนนั้นลัตเวียเปิดช่องว่างในเกมรับมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามผมกับโค้ชได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วมันไม่มีอะไรแย่ๆทั้งนั้นพอคุณสนุกกับการเล่นแล้วนะก็คุณก็ไม่อยากจะโดนเปลี่ยนตัวออกเป็นธรรมดาแต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีนักเตะอีกหลายคนอยู่ที่มานั่งสำรองและผมคิดว่ามันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะให้พวกเขาได้สัมผัสกับการเล่นของทีมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ดังนั้นในมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าผมผิดหวังแต่อีกมุมหนึ่งการที่คนอื่นได้ลงเล่นมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับพัฒนาการของทีมด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ทาง Liverpool จับติ้วพบกับทาง Real Madrid ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายสื่อต่างประเทศหลายสำนักต่างยกทฤษฎีสมคบคิดถึงเหตุผลที่ทางหงส์แดง Liverpool จะประงาดไปคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้เต็มใบเต็มไปหมดเลยโดยหยิบยกความบังเอิญเหมือนจากสถานการณ์ต่างๆในปี สองพันห้า ขึ้นมาอ้างอิงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไว้หลายต่อหลายเรื่องกันเลยทีเดียวโดยเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะเริ่มจากเรื่องที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันการเอาชนะทีมในเยอรมันในรอบสิบหกทีมสุดท้ายด้วยสกอร์เดียวกันทั้งเหย้าและก็เยือน โดยในฤดูกาล สองพันสี่ ถึง สองพันห้า นั้น Liverpool จับสลากพบกับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ขณะที่ในฤดูกาลนี้ได้ดวลกับทางแอร์แบไลป์ซิกในรอบเดียวกัน โดยในปี สองพันห้า ทีมของราฟาเอล เบนิเตส สามารถเอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ทั้งเหย้าและก็เยือน ส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น ทีมของครอปเนี่ยก็สามารถเอาชนะไลป์ซิกไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ทั้งเกมเหย้าและก็เยือนด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ทั้งทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและก็ไลป์ซิกนั้นยังเป็นทีมที่จบอันดับที่สามบนตารางคะแนนบุนเดสลีกาเยอรมันในฤดูกาลก่อน ซึ่งก่อนจะมาเหมือนกันอีกด้วยนะฮะ เจ้ามาประเด็นที่สอง มีโอกาสดวล chelsea ในรอบรองชนะเลิศ หากงานนี้ต้องย้อนกลับไปดูเส้นทางการคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ห้าของ Liverpool เมื่อปี สองพันห้า นั้นทาบกับในปีนี้เราจะพบว่านอกจากหงแดงได้ต่อกรกับทีมจากเยอรมันในรอบหกทีมสุดท้ายเหมือนกันแล้ว ในรอบรองชนะเลิศหงแดงนั้นยังมีโอกาสได้ดวลกับทาง chelsea เหมือนกันอีกด้วยหาก Liverpool ผ่าน Real Madrid ในรอบแปดทีมนี้ไปได้นะฮะ ทีมของครอปนั้นก็จะต้องรอพบผู้ชนะระหว่างปอร์โต้หรือ chelsea ในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งเดียวกันเมื่อปี สองพันห้า และก็มีแนวโน้มสูงเลยที่ทาง chelsea ของทางโทมัสทูเคิลจะผ่านปอร์โต้ไปได้แบบไม่ยากโดยทาง Liverpool กับทาง chelsea ในปี สองพันห้า นั้นทัพหงแดงสามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์รวมนะฮะ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของหลุยส์กราเซีย ที่โชเซ่ มูรินโญ่เรียกมันว่าประตูผีส่วนปีนี้ถ้าจับพลัดจับผลูมาเจอกันอีกรอบ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีประเด็นอะไรให้พูดถึงหลังจบเกมเหมือนตอนนั้นอีกหรือไม่ เจ้ามาข้อที่สาม นัดชิงแข่งที่ตุรกี โดยอีกหนึ่งความเหมือนโดยบังเอิญก็คือเกมนัดชิงนะครับที่ฤดูกาลนี้เกิดขึ้นที่ทางอาตาเติร์กสเตเดียมอิสตันบูลประเทศตุรกี ซึ่งเป็นสนามเดียวกับทางที่ Liverpool คว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ห้าบนเกมสุดระทึกและก็อยู่ในความทรงจำแฟนบอลมาจนถึงทุกวันนี้ ในเกมรอบชิงปี สองพันห้า Liverpool นั้นตามหลังมิลานไกลสุดกู่ถึง ศูนย์ต่อสาม เมื่อจบครึ่งแรกก่อนที่จะไล่ตามตีเสมอไป สามต่อสาม จากสตีเวนเจอราร์ด วลาดิเมียร์ สวิชเชอร์ และก็ชาวีอารันโซ ภายในช่วงเวลาห่างกันแค่หกนาทีเท่านั้น โดยหงแดงคว้าแชมป์ได้จากการยื้อไปถึงช่วงจุดโทษนะฮะ ซึ่งหลังจบเกมประวัติศาสตร์วันนั้นเต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นการที่ทางฮามัน กระดูกข้อเท้าแตกตั้งแต่ครึ่งหลังนะฮะ แต่ก็กัดฟันเล่นต่อจนจบ และไม่บอกใคร เพราะไม่ต้องการให้ทีมตื่นตระหนกมากมายนัก ความร่วมแรงร่วมใจของทีมสตาฟที่ส่งซิกให้ ดูเด็ดนะฮะ ตอนดวลจุดโทษ ลีลาการโยกก่อกวนคนยิงจุดโทษที่ คูเด็ดบอกว่าได้ไอเดียมาจากทางเจมี่คาร์เกอร์ และก็บรูซกอฟเบลล่าเป็นต้นนั่นเอง เจ้ามาข้อที่สี่นะผมรอบแปดทีมสุดท้ายไม่มีเมสซี่กับทางโรนัลโดนะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นต้นมาศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายจะต้องทางมี Lionel Messi หรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะร่วมโบแข่งกันด้วยเสมอซึ่งในปีนี้ทั้งบาร์เซโลนาและก็จูเวนตุสต่างชิงตกรอบกันไปหมดแล้วทำให้สถานการณ์ในรอบแปดทีมสุดท้ายของปีนี้จะคล้ายกับปี สองพันห้า อีกเช่นเดียวกันซึ่งครั้งสุดท้ายในรอบแปดทีมไม่ได้มีโดกับเมสซี่นั้นนะฮะ Liverpool สามารถทะยานไปจนถึงแชมป์ได้อย่างที่เกริ่นไปแล้วข้างต้นนั่นเอง ต่อมานะผมข้อที่ห้านะฮะหลุดท็อปโฟร์แต่อาจจะได้กลับมาเล่นฐานะแชมป์เก่าก็เป็นได้ โดยสถานการณ์ตอนปี สองพันห้า ของทาง Liverpool นั้นคล้ายกับสถานการณ์ในปีนี้แทบทุกอย่างเลยโดยเมื่อจบฤดูกาลดังกล่าวนั้นทัพหงแดงได้ทำได้เพียงแค่อันดับที่ห้าในตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษตามหลังอันดับสี่อย่างเอฟเวอร์ตันอยู่สามคะแนนแต่ผลพวงจากการเป็นแชมป์ยุโรปจะทำให้สามารถกลับไปเล่นบอลถ้วยได้ในฐานะแชมป์เก่านั่นเองเช่นเดียวกับปีนี้นะฮะหงแดงอยู่ในอันดับที่เจ็ดและก็มีคะแนนตามหลัง chelsea ซึ่งอยู่อันดับที่สี่ถึงห้าคะแนนนั่นจึงทำให้สื่ออังกฤษเห็นพ้องต้องกันว่าหากหงแดงนั้นคว้าแชมป์ยุโรปได้จริงจะเป็นการซ้ำรอยประวัติศาสตร์ของปี สองพันห้า แทบจะทุกระเบียบนิ้วเลยนะ เจ้ามาข้อที่หกนะฮะ คนรับกรรมที่ชื่อว่าเดวิดมอย โดยต่อเนื่องจากข้อที่แล้วในปี สองพันห้า นั้นแม้ว่าเอเวอร์ตันจะคว้าอันดับสี่และติดอยู่ในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกก็จริงแต่เพราะ Liverpool นั้นไปคว้าแชมป์มาได้จึงทำให้เกิดกรณีพิพาทขึ้นเล็กน้อยจนสุดท้ายเอเวอร์ตันต้องไปเล่นรอบคัดเลือกรอบที่สามก่อนจะแพ้บียาร์เรอัลทั้งเหย้าและก็เยือนตกลงมาเล่นแค่ยูฟ่าคัพในฤดูกาล สองพันห้า สองพันหก เท่านั้นส่วนในปีนี้เวสต์แฮมกำลังจะมีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกเหมือนเอเวอร์ตันเมื่อปี สองพันห้า เลยโดยมีทางกุนซือเป็นคนเดียวกันนั่นก็คือเดวิดมอยนั่นเองครับ และข่าว Liverpool ในวันนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ